สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องมอสทะเลนะครับวันนี้เราอยู่ที่จังหวัดตราดเราจะมาหากับอดีตยอดมวยอีกคนหนึ่งนะครับฉายาของเขาก็คือไอ้ห้ากอนะครับเก่งกาจเกียรติเกรียงไกรครับสวัสดีครับบาง
ครับ
แล้วก็มีดีเซลน้อยมาด้วยนะครับ
สวัสดีครับเหมือนเดิมนะครับวันนี้พามาเยี่ยมถิ่นเก่าผม
อ่า อืม
แล้วก็พามาเยี่ยมบ้านบางเลาะเลยครับ
อ่า ก็จริงๆแล้วเนี่ยกูเคยมาอยู่บ้านบางเลาะอยู่เกือบสามเดือนนะมาตอน
เออ
ปีหนึ่งแปด ซุ่มมาต่อยอยู่นี่อยู่สามเดือนต่อยไปประมาณเจ็ดแปดครั้ง
เออ เออ
อ่า
นี่ตอนที่มึงต่อยมึงหนึ่งแปดที่มาดูมึงต่อยที่บ่อไร่
บ่อไร่อืม
แล้วกูเพิ่งเริ่มหัดมวย
นั่นแหละมึงรุ่นน้องกูเยอะ
เออ เออแล้วกูก็ขายถ่านกับพี่ชายอะที่บอกว่าที่จังหวัดตราดนะ
อ่าเรื่องมึงเอาไว้ก่อนเดี๋ยวกูถาม
ไม่ใช่ไม่ใช่จะจะเข้าเรื่องอะ
จะเข้าเรื่องเนี่ยเออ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 
จะเข้าเรื่อง อันนี้ขายไปขายมาปั๊บเนี่ยกูมาขายในหมู่บ้าน หมู่บ้านเนี่ยอะไร
แหลมทองหลาง
แหลมข้างหลัง
แล้วทองหลางเนี่ยเออก็เลยมาบ้านพี่เลาะเนี่ย
แหลมทองหลาง อืม อ่ามาต่อยมวยที่บ้านบางเลาะ
เออแต่ก็เลยได้ยินชื่อ ได้ยินชื่อพี่เลาะโอ้ตอนนั้นดังมากร้อยปอนด์ในทั่วประเทศไทย
อืม บางเลาะตอนตอนตอนนี้อายุเท่าไหร่ละ
ตอนนี้หกสิบห้า
หกสิบห้าก็ศูนย์ศูนย์
ศูนย์
ศูนย์ศูนย์หกสิบห้า
พี่แข็งแรงนะ
ยังแข็งแรงอยู่ยังรูปหล่อสมัยหนุ่มๆเขาหล่อนะ
อ๋อเออเจ้าแฟชั่น
อืมไม่แล้วบางบางได้เริ่มต่อยมวยตอนนั้นอายุเท่าไหร่
อายุ อ๋อตอนนั้นอยู่ราวๆปสอง
พอสองนี่แปด
แปดขวบแปด
แปดขวบ
ขวบ
ขวบ
ครั้งแรกเลยต่อยครั้งแรกต่อยครั้งแรกเลย
โอ้ยบางเลาะต่อยตั้งเล็กเลยเหรอ ต่อยเยอะไหม
พี่เลาะซ้อมที่นี่เหรอ
นะ
ซ้อมที่บ้านนี่เลยเหรอ
ซ้อมที่บ้านนี่แหละอยู่ในนี้
แล้วตอนนั้นใครใครสอนให้
ซ้อมน้าเหรียญ น้าเหรียญ
เหรียญเหรียญอ๋อเป็นน้านะ อืมน้องแม่น้า บางเลาะต่อยอยู่ที่ตราดนี่เยอะไหม
ก็ ประมาณห้าสิบครั้ง
ก่อนที่จะเข้าไปอยู่กรุงเทพเนี่ยไปอยู่ติดไซอ่ะ
ก่อนเข้าที่ ประมาณห้าสิบครั้งไปทั่วภาคตะวันออกอ่ะตั้งแต่ระยองจันทร์มามา
เอ้แต่ผมได้ยินได้ยินว่าพี่เลาะ ประมาณร้อยปอนด์เนี่ยเป็นจอมล่าเดิมพันเลยนะ
ใช่
บนแถวเออ
ตอนนั้นต่อยไปทั่วต่อยทุ่มแบนอะไรพวกนี้
ใช่ไหมล่าเดิมพัน
ใช่ พระประแดงอะไรพวกนี้สำโรงต่อยหมด
อื
แล้วใครเอาบังเข้าไปอยู่ติดไซอ่ะ
ม
ตามพี่ชายไป
อ๋อพี่พี่เบิ้มพี่เบิ้ม
เบิ้ม อ่า
มานะมามา
นี่คือมานพ
มนุษย์น้อย
มนุษย์น้อยเออสิงห์
น้อย
น้อย
มานพน้อยสิงห์กรุงทนเก่งกาจเกียรติเกรียงไกร
กรุงทน เดี๋ยวนี้ต้องถามเขาว่าครอบครัวเขามีกี่คน
เก่ง เออ
พี่น้องทั้งหมดนะพี่
มีกี่คน
น้องมีสิบเอ็ดคน
และชกมวยกี่คน
ผู้ชายกี่คน
ชกมวยทุกคนแต่ว่าชกไม่เยอะ
โอ้ชกทุก
มีมี
ไม่ผู้ชายกี่คน
คนเลย
ผู้ชาย
เอาอยู่ปะ
สามสี่ หกคน
หกคนเป็นนักมวยหมดเลย
ชกมวยทุกคน
เป็นนักมวยหมด
ก็ที่มีดังก็มีเก่งกาจเก่งกล้ามนพศักดิ์มนพน้อย
มนุษย์น้อย
มนุษย์น้อยสาม
มนพน้อย
นกสั่งสาม
คน
สาม
คน
โอ
คนที่ว่ามีชื่อเสียงนะ
้ นี่มนุษย์น้อยถึงคนไม่มี
เพราะบางนี่เข้าไปต่อยในกรุงเทพหลายครั้งไม่กว่าจะได้ชิงเนี่ยไปอยู่
ปีไหนที่เข้ากรุงเทพอ่ะ
อยู่หลายปีไหม
กรุงเทพปีที่เข้าไปปี
เออ
สิบเอ็ดตั้งแต่เล็กๆพศสิบเอ็ด
ที่ชกกันชกเอาชก
ที่ชกกรุงเทพครั้งแรกสิบเจ็ดหนึ่งเจ็ด
สิบเจ็ดหนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ด
ชกลุมพินีครั้งแรก
อืมคิดร้อยปอนด์
ร้อยปอนด์ไม่ถึงร้อยปอนด์เลยตรงนั้น
เหรอ
เพราะตอนผมไปนะตอนนั้นบังล้อก็ยังไม่ได้เป็นแชมป์ล่ามเนินด้วยนะยังไม่ได้เป็น
ยังยัง
ยัง ผมไปเนี่ยไปอยู่ได้ปีกว่าผมไปอยู่อยู่ติดเสยตั้งแต่ปีหนึ่งหนึ่งเจ็ดไปอยู่หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด
ไปชิงแชมป์ตอนหนึ่งแปด
หนึ่งเก้า แล้วหนึ่งเก้าผมก็หนีกลับมาอยู่พัทยา
เอ๊ะแต่แต่พี่ล้อ พี่ล้อเนี่ยยุคนั้นพี่ล้อปราบมวยดังเยอะนะมาก แกต่อยระดับพวกแนวหน้าระดับมวยรุ่นเนี่ย
ต่อย ต่อย ทุกคนรุ่นนั้น
แทบทุกคน
ได้ทุกคน
พี่ช่วงพี่ชีพบางล้อเขาก็ต่อย
อ๋อชุนก็ต่อยไหม
ชุนไม่เคย
ไม่เคยไม่ทัน
เขาเขา จะ
ชราภาพก่อนเนี่ย
ที่เราเรียกว่าเอาชุนน้อยนี่นะอยู่ในใจนี่ตลอดเวลาเลยนะ
อ่าอ่า
มวยคนนี้ผมจะต้องชกให้ได้
อ่าแต่ไม่ได้
เออ
ทำไมรู้ป่ะ
ชก
เออ
เพราะเขาชกกับมันนบน้อยพี่ชาย
อ๋อพี่ชายเออ
อ่าอ่าอ่า
แล้วผมในใจผมว่าพี่ชายไปกลัวอะไรมวยอย่างนี้ในใจเราคิดเอ๊ะ
อ่าอ่า
อ๋อ
อ่า
เดี๋ยวผมโตขึ้นผมต้องชกคนคนนี้ให้ได้
อ่าอ่าอ่า
แต่ไม่ได้ชก
ไม่ได้ต่อย
เพราะว่าเวทเราใหญ่เกินเร็ว
ใหญ่เกิน
แต่พวกเรือนแพ
มันแพ้ชก
อ๋อแพสุบรรณัง
มันแพ้รักเล็กชก
อ๋อพี่รักเล็ก
รักเล็ก
อ๋อชนะพี่รักเล็กด้วยอืม
รักเล็กเหรอเออ
ชนะ
บังได้แชมป์มากี่เส้นอ่ะ
สามเส้น
มีของล่ามเนินทั้งหมด
รับเดินทั้งหมด
เส้นแรก
เส้นแรกก็ได้จากหนุ่มธนง
หนุ่มรุ่น
ไฟเวท
หนุ่มลงทุนจากบ้าน
ไหนไฟเวทเพชรหนุ่มธนงแล้วเส้นสอง
เส้นสองได้จากสมนมเอียงชัย
รุ่นไหนแบนตัม
เป็นตั้มเบส
แบนตัมแล้วรุ่นสาม
เส้นสามได้จากจ็อกเกียรติวัฒน์ร้อยสามสิบ
ร้อยสามสิบอ๋อแล้วมีเสียให้ใครไหมแชมป์
ไม่เสียเลย
ไม่เสียสละหมดเลยอ่ะ
สลาม
แล้วช่วงบังต่อยดังๆเนี่ยค่าตัวสูงสุดเลยนี่เท่าไหร่ตอนนั้น
ต่อยได้บินข้ามไปลุมพินีได้แสนแปด
แสนแปดเลยอ่ะโอ้โหเป็นมวยเงินแสน
เคยรับเงินถึงมือเนี่ยมากสุด หักแล้วนะเท่าไหร่พี่ถึงมือตัวเองรับแล้วเนี่ย
เก้าหมื่น
อ๋อที่โชคใครครับ
ชกแสนดาน
แสนสักดาบังเลาะชนะกันเนี่ยไอ้
อ๋อ
ชกวันนี้
อิสลาม
พรุ่งนี้ไปเอาเงินเลย
นะ
อ๋อ
อยากเห็นเฟย
เยเยเสยนี่กับมวยของเขา
เฟยเขียนเช็คให้เลย
มวยของเขานี่
ไม่มันต้องต้องมันศิษย์เอกถึงได้ด้วย
อ่า <laughs> แล้วบางต่อยมีกลัวใครไหมสมัยก่อน
กลัวกลัวพี่ชีพ
พี่ชีพเหรอนักมวย
เพราะว่า
ไอ้แต่
นักมวยรุ่นนี้นะกลัว
เออ
กลัวพี่ชีพคนเดียวก็
พี่ชีพทุกคน
เออคุณ
ออกอาวุธไปแล้วมันเจ็บหมดทุกอย่าง
เจ็บเจ็บเจ็บ
คือเจ็บหมดทุกอย่างเตะไปก็เจ็บถ้าไม่ได้เจ็บหมดอ่ะ
แต่ชนะ
กระดูกแข็งมากคือ ผ่านไปสองยกเนี่ย เราเตะไปแล้วมันเจ็บไงเราก็กลัว
เจ็บ
เออ
พอออกขึ้นยกสามแล้วบอก เราคิดในใจว่า พี่ชีพกับคนเราก็คนไปกลัวทำไม
อืม อ่าอ่า
ออกไปเราก็ออกอาวุธได้แล้วก็ไม่กลัวแล้วก็แต่ว่าต่อยเสร็จก็
เจียว
เจ็บไม่ใช่ว่า
อ๋อ
เจ็บ
เจ็บเจ็บมากแล้วก็ต้องแบกลงจากเวทีขาเดินขาซ้ายเดินไม่ได้เลย
อ๋อถ้าถ้าถ้าจะถามว่าเจ็บที่สุดในชีวิตก็คือต่อยพี่ชีพเนี่ยนะ
เอ่อตอนที่ชีพเนี่ยคือ
กระดูก
แบกตั้งแต่ลงเวทีราชดำเนินก็ต้องกลับถึงบ้านก็ต้อง เดินไม่ได้ หามขึ้นบ้านไป
นั่นแหละคิดเหมือนผมนะผมต่อยพี่ชีพผมกลัวลุงเนี่ยเตะไปก็เจ็บเอง
เจ็บเจ็บเจ็บมากกระดูกแข็งมากเลย
กระดูกแข็งสู้กันไม่ได้ เราถึงบอกว่าต่อยสู้ไม่ได้หรอก
คัด โอเคนะแป๊บเดียวแป๊บเดียว
กลัวใครมากที่สุดเนี่ยต่อยมวยเนี่ย
กลัววิชาน้อยนั่นแหละ
เออเพราะอะไรถึงไม่กลัว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บนึงนะพี่ถามแล้วดิ
ก็คือแบบ ที่ต่อยมวยนี่ไม่ต้องถามเลยว่าเจ็บตัวต่อยกับใครที่สุดเนี่ยก็คือพี่ชีพนี่เลยนะ
ต่อยพิชีพนี่แหละเขาเดินไม่ได้
อืม
พอก้าวจากเวทีกัน
แผลเลยล้มเลยไม่มี
นะ เดินก้าวขาไม่ได้เลย
เจ็บเจ็บขา
เพราะมันบวมหมดขาซ้ายนี่ เดินไม่ได้ขยับไม่ได้
ก็นะอย่างที่บอกถ้ากูต่อยกูเตะไปกูก็เจ็บ <laughs> กระดูกแข็งโป๊ก
แล้วที่ที่พี่เป็นไอดอลของพี่อ่ะ
ไอดอลนะชอบเดชฤทธิ์
เดชฤทธิ์จิตอนุชิตนะ
ในชีวิต
อ๋อ
อ๋อมวย
พอพอชื่อ
พี่ทัน
โบราณ
ตอนสมัยก็ไม่ไม่ทันสมัยเราเล็กๆชื่อชอบชื่อคือ
เหรอ เออ ชอบชื่อ
แล้วดูเทปแกแบบ ก้าวย่างอะไรแก
เออดูดูเออ
อ่าอ่า
ชอบ
ก้าวสวย
อ่า
อ่า
ไอ้อย่างสาม
อ่าเดชฤทธิ์
ชอบ
ขุมว่า
จิตอนุชิต
ชอบชอบอ่า
อืม
จ้างสามขุมเนี่ยจ้างสวยนะ
ชอบไปย่างก้าวสวยชอบเป็นไอดอลชอบ
ก็เลยจ้างสามขุม
นักมวยอะส่วนมากก็ต้องถามทุกคนนะว่าว่าต่อยมวยมาเคยเคยล้มเคยอะไรไหม
ไม่เคยเลย
ไม่เคยใช่ไหม
แต่คิดครั้งหนึ่งแต่ไม่ได้ล้ม
ไม่ได้ล้มแล้วบางบางเคยโดนไล่ไหม
นะครั้งสุดท้าย
โดนต่อยก็ใครโดนไล่
ต่อยคมแท้
เขาท้ายโดนไล่เหรอ
ชอสวนอนันต์
เพราะมือโป้งมันจิ้มตา
อ๋อ อืม
แล้วจังหวะเข้ามุมมาพี่จามจามแล้วมันปวดปวดมากทนไม่ไหว
อืม อืม อืมก็ยอมแพ้เลย
เออพอ ไม่ยอมลุกไปลุกชกลุกไปนั่งเฉยๆนะ
อื
มันทนไม่ไหวมันปวดมาก
ม
นี่จะบอกตรงนี้ก่อนนะว่า สมัยที่พี่เลาะต่อยกับยุคนี้มันต่างกันต่างกันที่นวมสมัยนี้นะนวมนะ
สมัยนั้นนวมมันเล็ก
มันมันเล็ก
เออมันจะอธิบายไง
อืม
สมัยก่อนเป็นนวมดำคุณลองแฟนมวยรุ่นใหม่ๆลองไปดูแล้ววิดีโอแหละนวมมันดำเพราะฉะนั้นเนี่ย ยังไม่ใช่ในการมันกระชับมานวมดำอย่างเช่นแสนศักดิ์ต่อยพี่จี้พี่ชายน้อยลงไปดูวิดีโอครับนั่นไม่ใช่หมัดลงนะนิ้วโป้งทิ่มไปในตา
อืมอืมอืม
ทิ่มบอกแทบบอด
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนที่พี่เลาะยกชกอยู่นะช่วงนั้นน่ะก็ยังใช้นมเล็กอยู่นะพี่ยังใช้นม
ใช่มันเล็กอยู่มันดำเลยแหละ
ใช้ใช้รุ่นนั้นใช้นวมเล็ก ตอนรู้สึกจะแปดออนหกออน
พอรีบมาได้ไป
แล้วเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวนี้นะโอ้โห
ออน
หนาตักเลยสมัยก่อนบางเฉียบ ก็เห็นกูดูนวมมาต่อสากลโอ้โหที่จะรอดไหมเนี่ย
เอาคัดหนูอยากถามอะไรบ้าง
คุยไปเรื่อยๆคุยไปเรื่อยๆเออ
ใช่ใช่คุยเรื่อยๆนะคะลุง
แล้วก็
แล้วหนูที่ที่หนูจะถามคือมีห้ากอเนี่ยกอหนึ่งกอสองกอสามเนี่ย
ก็ทีหลัง
ได้นั่นแหละอัน
อืม
เออ
ที่หลัง
อยากจะถามอย่างนี้จะบอกให้ฟัง
อ่านั่นต่อเลยนะ
เออ
ค่ะ
อ่า
เนี่ยแล้วอย่าง พี่เนี่ยนะ ที่ได้ยินข่าวพี่ซีสุดคือไก่
ไก่ ไก่
เออไปสนิทกันยังไงพี่ถึงว่าแล้วอยู่คนละค่ายผมก็งงเนี่ย
อยู่คนละค่าย
ต่อยกันด้วยเนี่ย
ไม่ต่อยไม่ต่อย
จะต่อยจะต่อยจะต่อยต่อย
ไม่ต่อยอ๋อ อ๋อแต่ต่อยก็ไอตัวน้อง
เออ
เออ
คือ
สนิทเที่ยวด้วยกันสมัยก่อน
เที่ยวด้วยกันเลย เที่ยวด้วยกันเลยคือว่า
มันสนิทกันยังไงคนละค่ายเหมือนกันนะ
พี่ไปเที่ยวเพชรบุรี
เออ
ว่าค่ายเขาอยู่ที่เพชรบุรี
ใช่
อ่า
ก็
ใช่ใช่
อ่า
ไปนอนอยู่ที่ค่ายมวย
เออ
ค่ายเพชรบุรีค่ายบางรักซอย
เออ
เลยตั้งแต่นั้นมาก็สนิทกันมาเลย
เออเออเขาซีไงกันประกบ
ไปไหนไปไหนก็ไปด้วยกัน
ขึ้นรายการก็ไม่ต่อยเลย
กระเป๋าเดียวกันอะไรอย่างนี้ คือคือประกบต่อยครั้งหนึ่ง
เออแล้วก็ไม่ต่อย
แต่ไม่ได้ต่อยกัน
เขาบังคับไปต่อยเนี้ยเขาขอให้ต่อย
อ่า
เฉยๆก็บอก ต่อยอ่ะต่อยก็ต่อย แต่ไม่ไม่มีหนทางไหนแล้วที่ว่าจะไปต่อยด้วยกันได้เพราะชั่งน้ำหนักแล้วเนี่ย
อืม
พี่ไปชั่งก่อน
เพิ่นก็มา
ไก่มันก็หาทางแบบว่ามาชกกันไก่มันน้ำหนักมาน้ำหนักเกิน
น้องมันอยู่กล่องอยู่บนโทรศัพท์
อืม
ให้ลดไก่ไม่ลดไก่ไปกินข้าวเลย
อืมก็เลยไม่ได้ต่อย
ก็เลย เลยไปต่อยยีเน่าไม่ยอม
อืมอืมอืม
แต่พี่ชั่งน้ำหนักเสร็จแล้วกลับมาบ้านแล้วในเน่าโทรบอกไม่ได้ชกนะไก่ไม่ลดน้ำหนัก
อืมเราก็ ปลอดโล่งใจไปไม่ต้องคิดมาก
เพราะวันไปแถลงข่าวอ่ะ วันไปแถลงข่าวพี่สายไม่เคย ยังไงให้ผมชกนั้นยัดแม่เขาก็ด่าไอ้เคยชกด่ายัดแม่ยัดแม่และเรื่องมึงอะไรมึงจะชกไม่ชกทำนองว่าแกโมแล้วเนี่ย
อืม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 
อ้าวชกก็ชก ก็ถามไก่ชกไหมไก่บอกชกก็ชก
อืม
ไอ้ถามทั้งคู่อ่ะ
อืมแต่จริงใจก็ไม่อยากชกกันอืมอืม
ใจไม่อยากชกหรอกใจไม่อยากชกหรอก
แล้วมวยนี่พูดถึงว่าถ้าไอ้มวยที่ โอ้อันนั้นก็ถามไปแล้วนายกลัวที่สุดก็วิชีพอย่างเงี้ยอืมอืม
แล้วสิ่งที่ภูมิใจพี่ ที่เราชนะภูมิใจ
ความภูมิใจคือได้แชมป์เส้นแรกอะ
ทุกคน ทุกคนนะ
แชมป์แรกได้แชมป์
แล้วบังตอนนี้ ลูกกี่คน
ลูกห้าคน
อายุคนโตเท่าไหร่ละ
คนโตก็
สี่สิบกว่าแล้วมั้ง
สี่สิบสิบห้า
เออกี่ผู้หญิงกี่คน
หญิงคนเดียว
ผู้หญิงเนาะสี่คนนะผู้ชาย มีใครต่อยมวยไหม
มีคน คนแรกกับคนที่สาม คนคนแรกกับคนที่สี่
อ๋อแต่อีกสองคนไม่ต่อย ต่อยผู้ชายต่อย
ทุกวันนี้พี่ยังติดตามมวยอยู่ไหม
ก็ยังดูอยู่นะ
ยังดูอยู่นะ
อยู่เฉพาะมวยในแถบจังหวัดใกล้ๆเนี่ย
ผมอยากให้พี่เล่าให้แฟนมวยรุ่นใหม่เขาฟังหน่อยว่าสมัยก่อนนั้นนะสมัยที่พี่ชกตอนดังๆนะ
ตามไปเลย
ที่ว่าไปตุ้มต่อยแล้วไปกินข้าวเดิมพันนั้นเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยมีไหมไฟเต้นเต้นที่ไหน
มีไหมไปเคยไปซุ่มกินไหม
ก็ไม่เคยไปซุ่มนะบางทีส่วนมากเขาก็รู้เราไปเนี่ยเพราะชื่อเสียงเรามีแล้วเนี่ย
อืม
เออแต่ไม่ไปตุ้ม
ไปไปทางกระทุ่มแบนอะไรพวกเนี้ยเขาก็รู้หมดว่าไป แต่บางคนเขาก็อยากจะลองชกอะไรเงี้ย
ไม่ตอนตอนตอนนั้นก่อนจะมาใช้เก่งกาจเกียรติเกรียงไกรนี่ใช้อะไรอยู่ตอนนั้น
ชื่อนกน้อย
นกน้อย
สิงห์แหลมทอง
ถึงแหลมทองอ๋อนกน้อยถึงแหลมทอง
ต่อยในช่องมาตา
มาเปลี่ยนเป็นเก่งกาจก็ถึงตอนไปอยู่
ต่อยไปกรุงเทพ
อ๋อฉายา
ต่อยเขตกรุงเทพ
ฉายาไอ้ห้ากอนี่ก็มาจากเก่งกาจ
เก่งกาจ
เกียรติเกรียงไกร
เกียรติเกรียงไกร ห้ากอนะครับอืม ฉายานี้ แต่ก็แปลกนะมีไม่กี่คนนะ เอ๊ะแล้วมีไอ้ห้าชอป่ะ
ก่อนที่กูจะชกกับมึงเนี่ย ก่อนที่กูจะชกกับมึงอ่ะ
อ่า
กูประกบต่อยพี่เลาะ
อืม
อ่าประกบไปครั้งหนึ่ง
แล้วแล้ว
เออ
เคยเคยต่อยกันไหม
ไม่เคย
ไม่เคยเคยประกบครั้งหนึ่ง
ไม่เคย
อีกเจ็ดวันจะได้ต่อยกันได้กวงถอนกูจะเล่าให้ฟังอ่ะ
อ่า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 
แล้ววันตรงต่อยมึงอ่ะ
อ่า
พอพี่เลาะโอ้ตรงตรง
เขารอดเข่ามาได้นะ รอด
โอ้แบบ
รอดเข่ามาได้
โอ้พี่ก็ได้
ธรรมดาไม่มีใครรอดนะพี่นงวินันโดนหมดอะ
นะ พี่เลาะแกแกตอนนี้ก็ไม่ไม่ยังฟิต จะไปปลายแล้วนะ
อ่าช่วงนั้นก็น่าจะไปแล้วแหละ
ไปปลายเออ
ไปจบจะ
อืม
แต่เขาไม่มึงเข้าใจไหมว่ากูไม่มีรายการชกอะ
ไปแล้ว
แบบอยากต่อยให้เคลื่อนไหวอะไรเงี้ย
อืมอืม
เพราะแกปลายปลายแล้ว
บางนี่เลิกมวยตอนนั้นอายุเท่าไหร่
อยู่ยี่สิบเจ็ดเลย
ยี่สิบเจ็ดโอ้ยี่สิบเจ็ด
ก็ไม่มากนะพี่
ก็เยอะนะสมัยก่อนยี่สิบเจ็ด
แต่อายุมวยอายุมวยมันมาก
แต่พูดพูดว่าอายุมวยว่าอายุอายุเที่ยวมาก
อายุมวยมาก
อืมเพราะบางก็ต่อยมาตั้งแต่แปดขวบอะ
ตั้งแต่ไปขวบอะ
<laughs> ไม่ใช่อายุเที่ยวมากมึงไม่รู้เพย์บอยชิบหาย
รู้
โอ้โห
<laughs> ก็สมัยกูซ้อมอยู่ติดเสยทำไมจะไม่รู้
ก็พี่ไก่เนี่ยฉายาพญาลาวพี่ไก่กูสนิทกัน
นี่ได้เมียคนนี้กูยังรู้เลยนะพี่ศรีเนี่ยอ่า
เออเออรู้
โอ้ยแล้วคู่นี้เขาถ้าเป็นมวยนี่
เฮ้ยนี่ครูซ้อม
สามสองนี่แยกกันลองนะ <laughs> ประวัติโชคโชนอยู่
เออ
พี่ศรีนี่โอ้โหเมียบางล้อเนี่ย
ทรหด
ถ้าเป็นมวยนี่นะ เรียกว่าใจล้านเปอร์เซ็นต์
คือ
ยังนุ่งผ้าถุงอยู่เนี่ยบางล้อนุ่งผ้าเอ้ยพี่พี่พี่ศรีนุ่งผ้าถุงอยู่บางล้อก็แตะสมัยก่อนนะเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วสมัยก่อนพี่ศรีโบกหยุดมึงฮะมึงรอกูแป๊บหนึ่งลงไปเปลี่ยนกางเกงลงมาสู้อะ
เออรู้ได้ข่าว
<laughs> แล้วโดนเยอะ
รู้ได้ข่าว
เออแล้วประวัติเขาเจอพี่ศรีนี่ก็ไปชนตูดเขา
เออ
ชนตูนแล้วครับที่จันทบุรี
ชน เออตั้งใจป่ะ
เออเขาพี่ตีคนที่ไหนพี่ตี
ยังไม่ยังไม่รู้อะฮะ
พี่ตีคนที่ไหน
กรุงเทพแถวราชวัตร
เอาแล้วอ๋อเขาไม่อยู่จันทร์เอามาเที่ยวจันทร์
เออเขามาเที่ยวพี่พี่เขยก็พี่สาว
เออเล่าให้ฟังได้ไง
ก็วันนั้นพี่ก็จะออกจากบ้านไปเนี่ยจะไปซื้อ ซื้ออวนที่ท่าใหม่
เออ
จะไปท่าใหม่ จังหวะนั้นฝนมันตกด้วย
เออ
แล้วมันจังหวะขึ้นเนินแล้วมันลงเนินมันมีรถขบวนมา
เออ
อืม
เขาขึ้นเนินเขาลงไปก่อนเราเขาก็จอด
อืมอืมอืม
เคยเขาขับไปเขาก็จอดเราก็ขับไปเต็มที่เลยอ่ะ แต่เขาอ่ะ มันจะพูดอะไรก็ไม่ดี
อืม
เออ
เขาจอดปั๊บเราก็ขึ้นเนินไปเราก็เต็มที่อัดเต็มที่เลย
เออตัดตัดตัดปืนมาตัดเลยตัดเลย
อืมอืม
เพราะว่ามันเบรกไปทันแล้วไงมันลงเนินไปแล้ว
เออเออ
ชนตูมเดียวเลย
เต็มเต็มว่ะ
แต่ไม่
ไม่แตะไม่แตะเลยนะ
ไม่แตะเบรกเลย
โอ้โห
เพราะมันลงเนินแล้วฝนมันตกด้วยไง
เออเออเออ
อ่าฝนมันตกด้วย
สมัยก่อนบางขับกาแลนมา
เจริ
โตโยต้า
โต
ก้า
โตโยต้า
โยต้า
เจริก้า
โตโยต้าเซริก้าอืม แล้วก็หลังจากชนนั่นก็เลยทำความรู้จักกันก็เลย
ตอนนั้นยังไม่รู้จักกันไปถึงที่กรุงเทพ
ไปเคลียร์เรื่องรถเนี่ยนะ
ไปเคลียร์เรื่องค่าใช้จ่ายค่าซ่อมค่าอะไรไปรู้จักที่กรุงเทพ
อืม ก็เลยฟิลซะ <laughs> อยู่จนป่านนี้แต่บางอยู่ว่าพี่ศรีนี่ก็
เออนานนานนานแล้วพี่
เกือบเกือบ
ไปได้สี่หกปีแล้วสี่สิบปี
สี่หก
สี่หกครึ่ง
แล้วสี่หก
อืมอยู่กันนานอยู่
เก็บครึ่งชีวิตแล้วอืม
เขาเรียกคู่เวรคู่กรรม
ใช่ ไม่ มันมีคู่สร้างคู่สมแต่นี่คู่อุ่นเครื่อง นานๆไปต่อยทีอุ่นเครื่องพี่ตี โอ้ยพี่ตีตู้หนีใหญ่กูดีขาว
พี่ศรีสู้สู้เขาบอกเป็นมวยในใจล้านเปอร์เซ็นต์ แล้วทุกวันนี้ก็ยังอยู่กัน
คัดแล้วลุงต่อยกับนักมวยดังๆค่ะมีคนไหนบ้าง
เออดังๆมีใครมาโอ้โหไล่
พี่ถามที่ถามใหม่
อืมบางที่บางต่อยกับพวกมวยเกรดเอเนี่ยดังๆมีใครบางพวก เรือนแพ
แพรรักเล็ก
หนุ่มธนงรักเล็ก
รหัส
รหัสโลด
นายด้วยกันด้วยกันนะ
พันโล
โรดเดชเคยต่อยไหมไม่เคย
ครับ มีสกัด
สกัด
มีพี่เด็ดน้อย
อืม
มี
น่านฟ้าหายไปไหนอ่ะ
นานฟ้า
ต้นสกิด
นานฟ้าสอง นานฟ้า
มันเยอะจำไม่ไหวต่อยยอดมวย
เริงศักดิ์ณรงค์น้อย
เลิงศักดิ์ณรงค์น้อยหนองอ๋อหนองคาย
จ็อกกี้กิติ
ว่าต่อยหมดแล้ว
พระเดชศึก
พระเดชศึก
วิชาน้อย
ชาติน้อย
ก็พูดถึงยุคนั้นยอดมวยทั้งหมดต้องได้ต่อยกันหมด
ต่อยหมดเลยเราจะแทบจะทั้งหมด
อ่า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 
พี่เลาะนี่แกนะแกเปรียบเสมือนนักชกระดับยอดมวยไทยตัวจริงเพราะว่ายุคนั้นนะไม่ว่าจะเป็น ฟลายเวทแบนตัมเฟเธอร์เวทหรือจูเนียร์ไลท์เวทเนี่ยที่มันมีชื่อเสียงแกปะทะหมดทุกคน
อืม
ซึ่งยังผิดพวกเรายังไม่ปะทะอย่างนั้นอย่างอย่างแต่พี่เลาะนี่ปะทะทุกคน
ไม่ไม่ทุกคนอืม ต่อยทุกคน
ถือว่าเป็นนักชกหน้าด้านคนหนึ่งในยุคนั้น
เฮ้ย เขาเรียกว่าชกทนทนชก
เออ ไอ้กูชอบนะชอบรถต่อยมวยนะไปอยู่รูปมวยสวย
ต้องว่าต้องมวยสวย
มวยนี่นะ ผม ผมไม่ได้ว่าผมไม่เคยตำหนิใครนะพี่ที่ว่าหนึ่ง จะจังหวะสาม สองจะฝีมือไม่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 เดินนะสี่เพราะผมถือว่าการต่อสู้บนเวทีนะ
อ่าอ่า
ไม่ใช่ใช้พละพลังมันใช้มันสมอง
อืม
แล้วตัวเองนี่ต้องหลบหลีกคู่ต่อสู้โต้ตอบ มึงก็แก้ทางกันเนี่ยตำราก็มีอยู่
อืมใช่
แต่พอไม่แก้ทางปั๊บหามึงไม่เดินมึงไม่เดินก็เขาไม่ใช่มวยเดินเขามึงมึงจะบีบบังคับเขายังไงอะ
อืมใช่อืม
นะ
ใช่ไหมอันนี้เมื่อเขาไม่เดินมึงก็ไม่ต้องเดินบ้างสิมึงก็ไม่เอาเพราะอะไรป่ะมึงไม่เดินมึงสู้เขาไม่ได้อาวุธมวยไทยมึงออกไม่เป็น
อ่า อืม
ก็เลยไปว่าเขาหาว่าเขาหนี ผมผมคิดไม่แฟร์
อย่างเราไปต่อย
เวทีเนี่ยเขามีกั้นอยู่แล้ว
อืม
อย่างเราต่อยไอ้แป้นเนี่ยถ้าเราไม่เดินไม่ได้ต่อยกันหรอก
ถูกไหม
มันก็อยู่คนละมุมอยู่แล้วเพราะไอ้แป้นมันไม่เดิน
แล้วเคยต่อยแก้แป้นไหมไม่เคยแพ้ชนะแพ้อืม
เลย เลย เนี่ยนักมวยที่ชกยากที่สุดคือไอ้แป้น
ไอ้แป้นอืมต่อยยากอืม
ต่อยยากที่สุดคือไอ้แป้นเนี่ย
ไอ้แป้นต่อยยากอืม
ใครลงไปเต้นกับมันเนี่ย
แป้นไก่พัดแหละ
อ่า
แล้วมันไม่หนีไกลนะแป้นไม่หนีนะ
อ่ามันหนีแล้ว
นี่ใกล้ๆออกจากเชือกแค่นี้
ใช่
อ่า
ติ๊กจักติ๊กจักมันไม่มีนอกมีใน
ถ้าเราสมมุติเราชกเรายืนอยู่นี่ไม่ได้ชกเราไอ้แป้นมันอยู่นู่นเลย
เราต้องเดิน
เราต้องเดิน
อ่าเดินก็เข้าทางเขา
เข้าทางมัน
แล้วตีหน้ามันเร็วนะ
เป๊ะเป๊ะ
ไม่แล้วตัวนี้ไอ้พวก
แล้วมันอาวุธไม่หนักนะ
ไม่น่าไปนะ
แปะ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 
แล้วตัวนี้บางยังดูมวยไหม
ดูดู
มวยมวยตู้มวยอะไรพวกเนี้ย
ดูไม่ตู้ไม่ดูเพราะเราไม่ชอบกรรมการบอกตรงเลย
ก็ ไม่กำลังจะถามความคิดกำลังจะถามความคิดเห็นว่ามีความคิดเห็นยังไงมวยด้วยทุกวันนี้
ทุกวันนี้กับอดีต
ห้ายกมันไอ้ยกห้ามันไม่ต่อยกันมันเต้นเนี่ยทั้งที่มันยังไม่มีใครชนะมันยังสูสีแล้วมัน
มันเป็นที่เราเรามองว่าเป็นที่กรรมการมากกว่านะมวยชกไม่ชกเนี่ย
เออ
บางครั้งเรามองเราดูมวยเจ็ดสีเนี่ย เรามองว่าไอ้แดงชนะ มันก็จับแพ้อย่างเงี้ย
ก็มัน
เรามองอย่างเงี้ยมันมันถึงบอก
ก็เลยทุกวันนี้ก็เลยคนก็เลยเบื่อ
อย่าไปดูเลยไม่ดูไม่ดูเลยเลยไม่ดูเลยมวยช่องเจ็ดเนี่ย
ใจความคิดผมนะว่าถ้าไอ้มวยมึงยกห้ามึงไม่ต่อยกันเนี่ยนะ มึงก็ไม่ต้องชนะกันมึงเหนื่อยฟรีไป
เออ
กูจับเสมอให้หมด
แต่
บางทีเขาเตะเขาเตะมาสี่ยกขาดมาเนี่ย
แต่ความคิดกู ไม่
เออแล้วยกห้าไม่เดินอย่างนั้นไปได้
ยกห้า ไม่ เขาไปเดินไปนิดนึงเตะพลาดแล้วล้มทีเดียวจับเขาแพ้เนี่ยแล้วใครจะไปเดินทำอ่ะ
อ่าแพ้ละเออ ก็ใช่
ใช่ไหมล่ะ
อืม
แต่กูมองผิดผิดจากพวกมึงนะ
อ่า
กูมองจุดสำคัญเลยไอ้มวยที่ว่ายกห้าเนี่ยนะไม่ต่อยนะผมมองที่กรรมการ
ไม่ต่อยกันนะ อืม แล้วจะมีวิธีแก้ไขยังไง
ทำทำไมรู้ไหม วิธีแก้ไขใช่ไหม
อ่า
อย่างเช่นยกตัวอย่างมาที่ว่าแดงเดินสี่ยก
อ่า
ยกสี่ยกห้าไม่เดินไม่ได้ต่อยกันไล่ลงทั้งคู่มันถูกต้องไหมครับ
อ่า
อีกคนหนึ่งลงทุนเดินเท่านั้นไม่ถูกต้องตอนนี้ความหมายว่าสี่ยกมันต่อยกันยังไง
อ่า
ใครได้เปรียบสมมติว่าไอ้ตัวเดินเนี่ยนะมันเดินสี่ยกแล้วมันได้เปรียบหน่อยมันไม่เดินปั๊บเลยนะ คนยกห้าออกมาไม่เดินต่างชกไอ้ตัวนั้นก็ไม่เดินคุณต้องไปตำหนิตัวนั้น
เออตรงนี้ตัวแพ้ดิ
ถูกไหม
แพ้แล้วทำไมถึงไม่เดิน
อ่าแต่ ตำหนิตัวแพ้ถ้าไม่เดินอีกนะปล่อยตามเกมเลยไอ้ตัวเดินชนะแต่นี่คุณไม่ทำอย่างนั้น อย่างที่พี่ล้อพูดที่มันถึงพี่ล้ออะไรเราสงสัยไอ้ตัวเดินสี่ยกพอยกห้าโดนสองทีชนะเลย ตรงเนี้ยกรรมการให้คะแนนยังไง
ก็นั่นนะดิ
ให้คะแนนเนี่ยคนที่เห็นมากส่วนมากเลยนะผมพูดตรงๆตรงนี้นะครับ
แล้วมันบอกให้นะทุกยก
ส่วนมากนี่นะ จะให้คะแนนเกรงใจ ค่ายใหญ่ แล้วจะแห่จะดูจะฟังว่าใครต่อตรองไม่เป็นตัวของตัวเองการให้คะแนน ปัญหามันที่เกิดขึ้นทุกวันนี้
อืมอืมใช่
ถ้าคุณตัดสินแบบที่คุณเรียนมานี่ครับ นะ เดินเนี่ยนะออกอาวุธให้เขาจะแจ้ง ถอย นะโต้ตอบได้ไหมอะไรไหม หรือว่า คุณเคยพูดว่า กีฬาชกมวยเนี่ย นะ อีกคนพยายามทำการแข่งขันแต่คนหนีป้องกันตัวเนี่ยคุณไปให้พวกหนีป้องกันตัว นี่มันถูกต้องหรือเปล่าคุณต้องตัวตัวคุณก่อน ยกห้ามันถึงจะเปลี่ยนแปลงได้
<coughs> หลักๆก็คือกรรมการ
ถูกต้อง
กรรมการ
เอาละไม่รู้แล้วมึงมีความเห็นไงแต่ผมนี่หนึ่งนะครับผม ผมให้ที่อยู่ที่ตัวกรรมการ
ใช่อันนี้มันก็ต้องอยู่ที่กรรมการ
อันนี้มาว่ากันแล้วโทษทีครับเข้าเข้าเรื่องดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวโดนเล่น
ไอ้จริงอะกรรมการนะมีกรรมการล้วนๆอะ ที่มวยไม่ดีพวกวันนี้เพราะกรรมการ
อย่างบางเลาะเลิกมวยมานี่ กลับจากตราดก็มาอยู่บ้านเลยไหม
แล้วก็ไปเป็น
หรือว่าอยู่ในเทพ
ไปอยู่กรุงเทพอยู่พักหนึ่งพอเลิกมวยไปเป็นเทรนเนอร์ของ
อืม
พี่คมปานคุปอะ
อ๋อป่าลัดคุกอ๋อใช่
เออใช่ใช่ใช่มีไก่อยู่ด้วย
อ่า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 อ๋อแล้วหลัง
อยู่ไกลๆ
กูกูอยู่กูอยู่กูด้วย
จากป่าลัดคุกยุบ
แล้วแล้วก็ไปไปญี่ปุ่น
อ๋อไปญี่ปุ่นไปอยู่หลายปีไหม
กี่ปีอะห้าปี
พี่
ห้าปีอยู่ ห้าปี
แล้วก็กลับมา
กลับมาอยู่นี่เลย
มากลับมาอยู่ตราดเลยแล้วก็มาทำค่ายมวยเกียรติห้ากอ
ทำค่ายมวยเกียรติห้ากออยู่พัก
อืม
เออ
แล้วเลิกทำมานานยังเนี่ย
หลายปีแล้วนะ สิบกว่าปีแล้ว
เฮ้ยพี่ ในหมู่บ้านเนี่ยเรานี่นี่ก็หมู่บ้านใหญ่นะแล้วไม่มีเด็กชอบมวยมั้งเหรอ
ไม่มี
ไม่มีเหรอ
ไม่มีเลย
โอ้แปลกเนาะ
เล่นแต่บอลกันอย่างเดียว
เออ
เด็กรุ่นใหม่มันชอบบอล
ไม่เอาเลยมวยไม่ชอบเลยพอเดินผ่านหน้าบ้านบอกเฮ้ยมาซ้อมมวยเลยวิ่งหนีเลย
เออ
เด็กสมัยนี้ เอา
เมืองเลาะครั้งสุดท้ายแพ้ใครก่อนเลิกเนี่ย
โดนอะไรลมต่อยแกรักแท้
โอเค
ไอ้ขุมแท้
ผมแท้
ผมแพ้ชออ๋อโดน
ชอสวนนัน
โดนไล่แล้วก็เลิกเลยอืมเพราะสมัยก่อนถ้าโดนไล่เนี่ยมันก็จะมีห้าม
ก็เลิกเลย
ถ้าไม่ผิดโดนไล่ก็อาจจะสั่งให้พักแค่สามเดือน
แค่พักสามเดือนจะ
สามเดือนถึง
คือกลับมาซ้อมแต่ว่าจะชกอีกนะแต่ร่างกายไม่ไหวแล้ว
ร่างกายไม่ไหวก็เลยเลิกเลย
วิ่ง เร่งไม่ขึ้นแล้ว
เพราะสมัยก่อนนี้มันยังไอ้เรื่องล้มมันยังไม่รุนแรงเท่าไหร่นะยังโอเค ถ้าไม่ไม่มีประวัติอ่ะสามเดือน
โอ้
แต่ถ้าไอ้คนไหนถ้าล้มจริงมีประวัติเนี่ยปีหนึ่งบางทีมีสองปีแต่มาปัจจุบันเนี่ย
ที่
ถ้านักมวยล้มเนี่ยเราเราไม่เข้าใจว่าเขายังให้เลิกเลยหรือว่าให้กลับมา
ส่วนมากจริงๆเขาให้กลับมาแต่ว่าสังคมเขาไม่ยอมรับกันสมัยนี้สังคม
อ๋อสังคม
ตอนนี้ก็ไม่
วงการมวยไม่
ไม่ยอมรับ
ยอมรับ
ยอมรับกันไอ้พวกที่ล้มปัจจุบันเนี่ยนะพอล้มปั๊บถ้ารู้ว่าล้มแน่นอนเนี่ยก็ต้องเลิกมวยสถานเดียว
ใช่
คือเซียนมวยเขาไม่ให้โอกาสละ
เพราะว่า
เพราะเคยให้โอกาสแล้วเอามาใหม่มันก็ล้มอีก
อ่า เพราะอะไรรู้ไหมว่า เพราะอะไรไหมว่าสังคมการล้มเนี่ยนะมันก็มีเปลี่ยนแปลง
อืม
นะอย่างกูไม่เคยล้มมวยอะไรอย่างนี้นะเอาทำให้กูรู้ว่ากูรู้
อืมอืม
เพราะกูคุกคีวงการมวย
อ่า
สมัยก่อนจ้างนักมวย
อ่า
ก่อนชกสิบห้าวันเจ็ดวันให้เงินก่อนตอนนี้ไม่ต้องจ้างไม่ต้องจ้างนักมวยนะครับเสียเวลาจ้างใครนะครับผมพูดตรงนี้นะ
อ่า
ไม่เอ่ยคุณคิดรู้ไหมจ้างใคร เพราะฉะนั้นนี่นะถ้านักมวยมันล้มไปนะจะโดนบีบเลิกง่ายสุดเลย เพราะอะไรวะ แม่งหักหลังเสียอีกทีไง
อืม
เข้าใจเหตุผลไหมเพราะการจ้างนักมวยล้มตัวตัวนะน้อยเดี๋ยวนี้ไม่จ้างนักมวยล้มหรอก
อ่า
จ้างแม่งตัวกดตูดนั่นแหละ
อ่าจ้างกรรมการเหรอ
ไอ้กูไม่ได้พูดนะ
อ้าว
มึงชอบเขี่ยบอลมาเข้าทางเรื่อยเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวกูเข้างานแต่มีอะไรนะครับ ผมพูดตรงนี้นะถ้าคิดว่าผมพูดผิดโทรไปหาผมได้เลยครับและผมจะบอกให้
อืม
ศูนย์ศูนย์เก้าศูนย์เจ็ดเจ็ดเก้าสามเจ็ดเก้าสามเรื่อง ล้มมวยผมจะพูดให้ฟัง
อืม แล้วบางฝากอะไรให้กับเด็กรุ่นใหม่หน่อยไหม ว่าอยากจะเป็นนักมวยเก่งอยากเป็นมวยดังอยากจะมีเงินเก็บต้องทำตัวยังไง
เออก็เป็นนักมวยก็ต้องรู้จักหน้าที่ตัวเองนะ
อืม
ซ้อมมั่งอะไรมั่งให้มันดีรู้จักหน้าที่ชกเสร็จก็เก็บเงินไว้บ้าง
อืม
มันจะได้สบาย ตอนนี้ตอนนี้ต่อยมวยเงินมันดีอยู่แล้วนะดีกว่าสมัยพี่เยอะ
ไม่สมัยเนี้ยช่วงนี้นะค่าตัวไม่ดี ค่าตัวไม่แพง
แต่ตรงนี้มันมีแผนเพราะมันมี
แต่มันมีอัดฉีด
เออมีอาชีพเยอะ
ตอนนี้อัดฉีดไฟหนึ่งเป็นแสนหมดเลย
คนเนี่ยเนี่ย
เป็นแสนเป็นล้าน
คนเนี่ยสมัยก่อนยุคเราเนี่ยนะเก็บสองร้อยบาทคนมาดูเลยดูเลยเก็บสามล้านสี่ล้านใช่ไหม
อืมอืม
เพราะแฟนมวยเขาชอบมวยจริงๆมีเขาชอบศรัทธาตัวนักมวยมีแต่ยุคนี้ไม่มีก็อย่างที่เหตุผลที่ไม่มีหรอกเพราะกรรมการละนะแล้วก็คนรุ่นใหม่ที่เข้ามาเป็นเด็กวัยรุ่นพวกวัยรุ่นพวกนี้นะไม่ใช่พื้นฐานชอบมวยชอบได้เสียมากกว่าชอบอะไรก็ได้ที่เป็นการพนัน
ใช่เพราะเด็กรุ่นใหม่เข้ามาก็คือ
เด็กพวกนี้เออเด็กยุคใหม่พวกนี้นะแล้วทีนี้เข้ามาพอเข้ามาปั๊บแล้วเนี่ยอย่างที่ผมพูดอะนะ
มาเล่น
รุ่นใหม่ใจถึง
อืม
นะ
เออ
ใจถึงได้ออกพอตรงนั้นแล้วยิ่งกล้าเพราะเด็กยุคยอมรับนะเด็กวัยรุ่นเทรนยุคใหม่เนี่ยนะใจเขาถึงมาก
อืมอืม
เพราะเขากล้าอัดฉีดอะไรนะ ซึ่งไม่มียุคไหนที่อัดฉีดมากเท่ายุคนี้แล้ว พี่
ใช่
สองวันนี้นะมันอัดฉีดถึงเก้าแสนแล้ว
อ่าเจ็ดแสนแปดแสน
พี่เปียกอัดฉีดบ้านหลังนึงอัดฉีดกุหลาบดำเคยอย่างนี้นะ
อืมอืมใช่ เดี๋ยวนี้อัดฉีดก็ดี
แล้วยุคเรามีไหม ห้าหมื่นที่มึงให้ต่อยถวายชีวิตเลยอัดฉีดเลย
ไม่เคยได้สักครั้งชกมวยในกรุงเทพ
เหมือนกัน
ต่อยที่แถว
ค่าตัวไอ้
สามหมื่นนี่ถือว่าเยอะเลยนะพศอะไรนะ
เออสมัยก่อน
ก็ต่อยใครที่เดิมพันสามหมื่นเนี่ย
พศ จำชื่อไม่ได้แล้วต่อแถว ตุ้มแบนทางนู้น
อืม
มวยเนี่ยมันมันที่คำถามแฟน
สามหมื่นนี่ถือว่าเยอะนะสมัยก่อน
เยอะเยอะตอนสมัยก่อนเงินสาม
พศอะไร
เนี่ยแฟน
หมื่นนี่
ก็
มวยถามมาเนี่ยว่าแล้วผมก็จะตอบตรงนี้เลยนะ
ถือว่าเยอะ
ตอนแรกคุยตรงนี้นะ มวยเนี่ยมันเป็นยุคของมันอย่างยุคพวกล็อกยุคสมัยก่อนเนี่ยนะต่อยมวยเดิมพันเนี่ยส่วนมากเลยนะจะไม่มีเยอะหรอก ที่มีเยอะเนี่ยมาช่วง เพชรดำจักรวาล จักรวาลกับใครนะนั่นแหละที่ว่าเยอะๆเพราะฉะนั้น ที่แฟนมวยรุ่นใหม่ถามมานี่นะผมตอบตรงนี้เลยว่าสมัยก่อนนะเดิมพันน้อยมาก ข้างละสามหมื่นห้าหมื่นก็โอ้โหถือว่าเยอะ ที่มาเยอะเนี่ยที่มายุคหลังเนี่ยเยอะเพราะอะไรป่ะก็ที่ผมบอกว่าพวกคุณเนี่ยแฟนมวยใหม่ใจถึง
อืม
ชอบเล่นการพนัน
อืม
มันเลยมีการเดิมพันเยอะ
อ๋อเนี่ยฝากอะไรกับนักมวยรุ่นใหม่ อยากจะเป็นมวยดังอยากจะเก่งอยากจะมีเงินเก็บต้องทำยังไง
ทำตัวยังไงเนี่ย
อ่า
คือให้รู้จักหน้าที่ของตัวเองแล้วกันนะนักมวยสมัยเนี้ยคือให้ รู้จักหน้าที่ซ้อมคืออะไรอย่างเงี้ย เที่ยวเยอะอย่าไปเที่ยวมันเยอะเที่ยวน้อยๆได้เป็นนักมวยแล้วเราจะดังได้ถ้าเราขยันซ้อมรู้จักหน้าที่
ก็สรุปง่ายๆให้มีระเบียบวินัย
มีเรื่องวินัย
รู้จัก อดออมเก็บเงินเก็บทองไม่ว่าต่อยเสร็จเที่ยวหมดอย่างนั้นเลิกมวยก็ลำบากแน่ใช่ไหม
ใช่ใช่
อ่าก็มีแบบอย่างให้เห็นก็หลายคนนะครับที่ว่าต่อยมวยแล้วก็ไม่เก็บเงินพอเลิกมวยแล้วก็ลำบากเพราะฉะนั้นเด็กรุ่นใหม่จำไว้รุ่นนี้นะครับค่าตัวไม่เยอะแต่ได้อัดฉีดเยอะเพราะฉะนั้นนักมวยต้องตั้งใจนะครับอ่าโอเคถึง ถึงเวลาสุดท้าย
ครับ
เดี๋ยวลุง
เดี๋ยวเดี๋ยวหลาน
ผ่านมานี่สี่ห้าสิบปีแล้วมั้ง
พูดเลย ใช่ใช่ค่ะลุงถามเลย
เข้าใจเข้าใจแต่นี้ว่า
ได้นะ
เออเออพี่เลาะ
ได้ข่าว
ที่เนี่ยนะ เป็นพี่เกิดที่นี่เลยใช่ไหม
เกิดที่นี่เลย
พ่อแม่ที่ไหนนี่เลย
ใช่
ไอ้ได้ข่าวว่าป่าก็มีที่เยอะแม่เหรอ
ก็พอมี
แล้วและและ
ที่ที่เราบอกนั่นก็
เอาตรงบอลนั่นก็ใช่ใช่ไหม
และสถานที่แกมอบตรงนี้เรียกว่าป๋ามอบให้
ตอนนี้อยู่ไหม
บอกให้
โรงเรียนเหรอ
จากที่นี้จากเงินจากที่พี่ชกมวยล้วนๆน่ะ
อ่า
เนี่ยเหรอ
เงินนักมวยล้วน
แล้วก็มาซื้อที่ตรงนี้เอาไว้
เออกี่ไร่พี่กี่ไร่อะ
ๆซื้ออย่างนี้ไม่รู้กี่ไร่จำไม่ได้
ผมว่าน่าจะมีเป็นสิบกว่าไร่นะ
แล้วมอบ มอบให้โรงเรียนไปเหรอ
ป่าก็ยกให้โรงเรียนฟรีไปเลย
อ๋อเพื่อที่ว่าพัฒนาหมู่บ้านให้เด็กเด็กเรียนมาเรียนกัน
จะได้มีโรงเรียนพัฒนาหมู่บ้าน เพราะเมื่อก่อนโรงเรียนมันอยู่ไกล ที่เราไปเรียนสมัยพี่ไปเรียนเองอะประมาณเกือบสองโล
เออ เนี่ย
เดินไปเรียน
เดินไปเรียน
สุดยอดมากเลย
อ่าอ่า
<laughs> ตอนนี้อยากขอคืนไหม
สอง
อืม
สวัสดีครับ
ไม่ต้องหวัดดีดิ
เอาไหม ไม่ต้องหวัดดีอ่ะห้าสี่สามสอง
เออ ครับช่วงนี้เราก็มา พูดประวัติของเอาใหม่ไว้เอาใหม่
อ่ะเอาใหม่เอาใหม่นะ
ช่วงอะไรสุดท้าย
เออ
ห้าสี่สามสอง
ไอ้ห้ากอเก่งกาจเกียรติเกรียงไกรครับผมก็
ก็
ขอขอบคุณพี่เลาะมากเลยครับแล้วก็มอบ กัญชากัญชาลาเนี่ยครับ
กัญชลา กัญชลา
กัญชาลาเนี่ยครับไว้ชงก่อนนอนพี่สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะ กระปี้กระเป๋านะตื่นนอนจะสดใสสมองปลอดโปร่งนะครับมีแรงซ้อมไปสีได้ต่อไป ขอบคุณมากครับพี่
<laughs> อ่าแล้วอันนี้เป็น
ขอบคุณมากครับ
ครูต้อยเบเกอรี่นะครับเป็นของฝากจากผมนะครับบางเอาไว้กินได้กินกับกาแฟ
กินกาแฟครับผม
โอเคครับผมก็
ติดละ
ปิดเลยนะ ครับวันนี้ก็ถึงเวลาสุดท้ายแล้วนะครับที่เราต้องจากกันแต่ยังไม่ไปไหนนะครับเรายังยังอยู่แถวแถวนี้ก่อนครับแล้วไว้เจอคลิปหน้านะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ